สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกครั้งนะครับกับพันธกิจวีรยุทธ์ต่างใจเย็นนะครับวันนี้นำพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสี่ข้อที่สี่มาหนุนจิตชูใจพี่น้องนะครับพระคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าแน่ทีเดียวพระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยเหลือข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าคือผู้ค้ำชูข้าพเจ้าไว้ พี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์ข้อนี้สื่อถึงความเชื่ออันแน่วแน่ของผู้เขียนที่มีต่อพระเจ้า แม้จะเผชิญหน้ากับความยากลำบากหรือภัยคุกคามใดๆผู้เขียนก็วางใจอย่างมั่นคงว่าพระเจ้าทรงเป็นที่พึ่งและเป็นกำลังใจให้เสมอ ต่อไปนี้เป็นบทเรียนฝ่ายวิญญาณที่สำคัญที่เราสามารถเรียนรู้จากข้อพระคัมภีร์นี้ได้แก่ หนึ่งนะครับพระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยเหลือที่เชื่อถือได้ ไม่ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาใดพระองค์ทรงพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนเราเสมอนะครับ ประการที่สองพระเจ้าทรงเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง เราสามารถวางใจในพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองเรานะครับนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้พระองค์เป็นป้อมเป็นปราการที่แข็งแกร่งของเราครับ ประการต่อมานะครับพี่น้องครับความสำคัญของการวางใจในพระเจ้า เมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากการวางใจในพระเจ้าอย่างเต็มที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดว้าวขอบคุณพระเจ้านะครับ การวางใจในพระเจ้าอย่างเต็มที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะแสดงออกมานะครับจากชีวิตของเราในทุกด้านนะครับว่าเราวางใจในพระองค์นะครับ และประการสุดท้ายนะครับจากบทเรียนฝ่ายวิญญาณพระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรพระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้านะครับขอให้เรามีความมั่นใจในการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์เสมอนะครับพี่น้องที่รักครับสิ่งที่พระเจ้าต้องการสอนเราผ่าน ข้อพระคัมภีร์นี้ ได้แก่นะครับหนึ่งนะฮะให้เราเรียนรู้ที่จะวางใจในพระองค์ แทนที่จะกังวลหรือกลัวเราควรวางใจในพระเจ้าและปล่อยให้พระองค์ทรงดูแลเราหมายคำว่าปล่อยนี้หมายความว่าฝากไว้กับพระองค์มอบความไว้วางใจของเราให้กับพระองค์มอบตัวมอบใจ ให้พระองค์ดูแลเราครับพี่น้องครับ ประการที่สองนะครับให้เรามีความเชื่อมั่นในพระองค์ แม้จะเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเราควรมีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะทรงนำเราผ่านไปได้นี่คือความมั่นใจนะครับที่เราจะต้องมีให้เราเชื่อมั่นเสมอนะครับว่าเมื่อมีปัญหาพระเจ้าช่วยได้เมื่อเราอ่อนกำลังพระองค์จะทรงเสริมกำลังเราเมื่อเราอ่อนแอพระเจ้าจะให้เราเข้มแข็งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับเราต้องเชื่อมั่นในทุกสถานการณ์นะครับ และประการที่สามนะครับให้เราพึ่งพาพระองค์อย่างเดียวว้าวนะครับ คิดถึงพระคำของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับนั่นก็คือพระธรรมสุภาษิต บทที่สามข้อที่ห้าถึงหกนะครับที่บอกว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองแต่ให้เราทำไงครับวางใจในพระองค์เรียนรู้พระองค์ยอมรับพระองค์ในทุกทางของเราหมายความว่าให้เรายอมรับพระองค์เชื่อมั่นในพระองค์พึ่งพระเจ้าเพียงอย่างเดียวนะครับเราจะไม่คิดถึง พระใดๆอีกแต่เราจะคิดถึงพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเราแต่เพียงผู้เดียวนะครับนั่นหมายความว่า ให้เราพึ่งพาพระองค์อย่างเดียวแปลความว่าเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความสามารถของตนเองแต่ควรพึ่งพาพระเจ้าผู้ทรงเป็นกำลังของเรานะครับ ต่อไปนี้เป็นการนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเราหนึ่งนะครับ อธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า เมื่อเราเผชิญกับปัญหาให้เราอธิษฐานทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับ ประการที่สองศึกษาพระคัมภีร์การอ่านพระคัมภีร์จะช่วยให้เราเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าและได้รับกำลังใจ จริงไหมครับพี่น้อง ถ้าเราไม่อ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราไม่มีวันรู้เลยนะครับว่าพระเจ้าประสงค์สิ่งใดจากชีวิตของเรา เราไม่สามารถรู้เลยนะครับว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไร นะครับถ้าเราไม่อ่านจากพระคัมภีร์ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเราดังนั้นขอพระเจ้าทรงนำครับอ่านวันละสี่บทอ่านวันละบทนะฮะให้เราอ่านอ่านนะครับ เพื่อเราจะได้ รับพระประสงค์รับพระดำริจากพระเจ้าและได้รับกำลังใจด้วยนะครับ ประการที่สามนะครับให้เราเข้าร่วมกิจกรรมของคริสตจักรครับการนมัสการและการมีส่วนร่วมในคริสตจักรนะครับหรือมี มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของคริสตจักรจะช่วยให้เราเติบโตในความเชื่อนะให้เรารู้นะครับว่าเราไม่ได้เชื่อเพียงลำพังแต่เรายังมีเพื่อนมีพี่เลี้ยงนะครับมีศิษยาภิบาลที่คอยให้กำลังใจเราอยู่นะครับ ให้เรานะครับที่จะจัดเวลาเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานนะพี่น้องครับอธิษฐานในเช้าวันอาทิตย์อธิษฐานในวันศุกร์นะครับหรือมีกลุ่มเซลล์ระหว่างสัปดาห์มีชั้นเรียนในเช้าวันอาทิตย์นะครับมีกลุ่มเสริมสร้างหรือกลุ่มตามวัยนะกิจกรรมใดๆว่าจะเป็นการอดอาหารอธิษฐานหรือการร่วมค่ายของคริสตจักรนะครับหรือการร่วมนมัสการที่คริสตจักรจัดขึ้นนะฮะสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นแรงผลักดันให้เราที่จะเติบโตในความเชื่อทีละวันทีละวันทีละเล็กทีละน้อยนะครับและประการสุดท้ายแบ่งปันความเชื่อของเรากับผู้อื่นนะครับการแบ่งปันประสบการณ์ของเราเกี่ยวกับพระเจ้ากับผู้อื่นนั้นจะช่วยให้เราเติบโตในความเชื่อและสามารถเป็นพระพรแก่ผู้อื่นได้นะครับนั่นหมายความว่า ให้เราสามารถนะครับพึ่งพาพระเจ้าและแบ่งปันประสบการณ์ของเราว่าพระเจ้าทำสิ่งใดในชีวิตของเราบ้างนะครับว่าพระเจ้าเป็นพระพรกับเราอย่างไรนะครับพระเจ้าทรงนำเราผ่านอุปสรรคนำเราผ่านปัญหานี้มาได้อย่างไรนะครับเพียงเราเปิดปากเปิดใจและเป็นพยานให้กับเพื่อนฝูงของเราชุมชนของเราครอบครัวของเราผมเชื่อว่าการแบ่งปันทีละเล็กทีละน้อยนะครับจะช่วยเราให้เติบโตในความเชื่อและเป็นพรแก่ผู้อื่นนะครับจะเป็นพรกับผู้เชื่อใหม่หรือเป็นพรกับผู้เชื่อด้วยกันนะว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทำสิ่งนี้หรือโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆพระเจ้าช่วยฉันจากอุบัติเหตุจาก การจะพลัดตกบันไดหรือพลัดหลงทางแต่พระเจ้าทรงช่วยฉันไว้เหล่านี้นะครับพี่น้องครับผมเรียนรู้เสมอนะครับว่าตราบใดก็ตามที่เราไม่หยุดที่จะขอบคุณพระเจ้าเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเราเสมอนะครับดังนั้นขอสรุปนะครับพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสี่ข้อที่สี่นะครับเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ให้กำลังใจและความหวังแก่เราทุกคนไม่ว่าเราจะเผชิญกับความยากลำบากใดเมื่อเราวางใจในพระเจ้าพระองค์จะทรงเป็นผู้ช่วยเหลือและเป็นผู้ค้ำชูเราเสมอครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณที่กดติดตาม พันธกิจวีรยุทธ์ต่างใจเย็นขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นพรและเป็นสุขในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ